สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน
เออเออโทรหาเขาโดนหัวหน้าวัด
พาลูกค้ามาซื้อรถพี่น้อง
เกี่ยวกับปากข้างมัน
ซื้อรถ ซื้อรถ
ปากข้างแล้ว
บรรยากาศ มีบักถั่วพร้อม เบิ่งบักถั่วกันนะ
ตากินอยู่ตัว
มาซื้ออยู่นาเพิ่นพี่น้อง รถก็ได้ พาเพิ่นมาเบิ่ง พาพี่น้องมาเบิ่งบักถั่ว อู้ย เพิ่นปลูกบักถั่ว
ห่วงนั้นจะไหนมา
งามแล้ว
มันบ่เป็นหยัง
เจ้านี่จะตาขีดมากขีดโอน
รถเพิ่นอยู่ทุ่งนา
บ้านใครแก
ซื้อขายให้ของเก่าดอกพี่น้อง ให้เพิ่นเอามาเอา มาลากเอา หาตัง หาตัง บรรยากาศดีมากเลย
เจ้าเปิดอะไรเนี่ย เปิดประตู
ทางไหน
ที่ลำโพงมันด่ามันมันแกะเอาแต่ของมันของรถมัน แกะแต่รถขาวมัน
โอ้ย
ผมมีลำโพงมันมีแต่อยู่บนประตูนั่งมันล่ะ
นี่เลย
กล่องอิหยัง
ไป
ข้างล่าง
ยางอะไรเนี่ย
เราบ่รู้ยิน
น้ำมันยางอะไรนั่น
ฮะ
ยางอะไรนั่น รออะไร
ได้หรอ
เราบ่รู้ยินดอก
บนนี้ดอกหูหนวกอ่ะ
<laughs>
เลี้ยวรวดนี่ดอก
อู้ บรรยากาศ บักงิ้วพี่น้อง บักงิ้ว โอ้ย ทุ่งนาเพิ่น
มาหล่นละหูนี่
ยางอะไรนั่นเนี่ย
ฮะ
ยางอะไรนั่น ก็อะไรนั่น
ผมมี เอาอะไรบ่
อู้
พวกนั้นแล้ว
ล่อไฟแล้วนี่
ผมมีอะไรผมมี
บรรยากาศ แต่นอนดีแท้พี่น้อง มันเย็น
มานั่นน่ะมันมานั่นแล้วอะไรผมมี มาแต่ตำรวจไม่มีที่หล่อเขาอยู่ละ
เลา เลาขี่ไปชน อั่น เสาอันนั้น เลาก็เลยสิขายพี่น้อง <laughs> เลาสิขายออก ท่าลูกค้าท่าลูกค้าเพิ่นมาลากเอาพี่น้อง รอเพิ่น โอ้เลี้ยงไก่ตีพร้อม มีไก่ตีด้วย อันนี้แม่ลูกอ่อน
เป็นโรคประสาทนำ
ไก่ตีไก่ตีหม้อ ขอกงัว ไก่ตีหม้อ
ว่านกับเล่นมัดมือ
ไปเล่นไส
เบื้องไกลแล้วประสาทดันขึ้นมาซื้อยาให้ค่อยได้แผงหนึ่งกินหมดคืออ่อนลง สิได้ไปมันก็อยู่ เอายาที่ห้องโคมากิน
เรามีบ่ อันปวดหัว
อืม
ต้นโพ
หมู่ข่อยนี่ล่ะ
มาแล้วพี่น้องเพิ่นลากอันอีแตนมาให้ปู่นำ
อ๋อ
เอาอีแตนมาส่งด้วย
มีคาดมีเบรกพร้อมหมดเหรอ
นี่เบิดเลย
เออ
อีแตนสีฟ้าอย่างดี แตนสีฟ้า
เออก็ได้ คือเอาจังไดก็เอา เรียกแต่เดี๋ยวลง เรียกแต่ เรียกแต่เดี๋ยวลงมา
โอ้ ยาอันอันอัน
เอ๊ะมันยังเห็นอยู่บ่ เอ๊ะมันยังเห็นอยู่บ่
รอหนาว
เอาเขากับคนกับมันโรคกรรม นั่นเครื่องตั้งยังเห็นอยู่บ่ข้างบักเกียน่ะ
โอ้มันบ่มีคนขับ
เออบ่
เออ
ไผสิไปขับมันบ่มีเคียง
มีเนาะ เออได้อีดอกค่าได้ถอยมาได้บ่ล่ะ
ฮะ
ถอยมาได้บ่ล่ะ
คนแล้วออก
เออ โอ้ยไปหาพี่อีผีตัวเดียวกันเลย <laughs> อยู่ร่วมกันได้เข้าไข่ไว้ยังอีน่ะ
ว่า
เออ แล้วก็มาหาข่อยจนข้ามเลย
ดีหอย
เออนี่
ไปแก่ไปแก่อ้อยบาดนี้เจ้านั่นน่ะ
เออ
มีคนแล้ว ว่า
มันมักแม่เราเสียเครื่องใส่ข้างเรา
เว้ยใส่ไปเลยแหละ
เออ
หมอล้มเบรกเขาบ่เห็น
บอลเบียกกระดูก
เบรกกระดูก
มักปานหยังพู้นน่ะเก็บหญ้าออกแล้วเดะพอได้อั่น
นี่กระจกยังไงมาใส่นี่
เออ มันจั่งแนมเห็นผู้สาว
นี่มาใส่เราขาวน่ะ
<laughs> ดีกว่าคันนั้น เราไปเบิ่งอีก
โอ้ยก็ดีกว่าขนาดเนาะ
คันเราไปเบิ่งอั่นห่าง
แท้จริงเขาเอาไปส่งเขาก็จีนบุหอยเขาขายเป็นแสนกว่าเลย
บ่มีลม
แม่น
เนี่ยรถอันนี้
บ่
นั่นแล้วเอาเครื่องใส่หันน่ะ
บ่ได้เติมลม
นี่ร่างแจ้งนี่ไปเลยบริแตงหยัง
แต่ก็เข้าเกียร์พี่ไปโดดพี่
เออ
พี่เกียร์มัน
ใช้คน
เออขึ้นนั่งที่เราห่วย
ใช้คนหนึ่งมัน
นี่เด็กคันเด็กมัน
เรียกอยู่ สายเขาตัดขาด
เออน้ำมันนี่เด็กคันเด็กมันนี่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 
ยางมันบ่ได้เติมลม
เหยียบลงมันก็ดังบอก
เฮ้ยกำลังเลยเราดีขั้นบ่ละเจ้า
ใช่ล่ะมันใช้ตัวของมัน
เออพี่นี่เลยนี่เลย
โอ้ยพ่น
เออ
พี่
แม่อันของมันนี่ก็สกายให้ไม่ย่ายเมียนั่งดึง
ยามเมาก็อย่ายามเมาอย่าขี่เด้ล่ะ
เออ
ขาด
ลงให้หน้าได้เจ้า
ขาดมันก็นี่ดิ
เออ
นี่ดิ
มันบ่ไปแห้งดอกไปไส
นี่ดินี่
ขาด
เออ
อย่าว่าเด้อ
อ่าเหยียบล่างพุ่น
นี่เอออย่าลงล่าง
แต่ว่าผมไทยปิวแวงไหมเนาะ
เหยียบล่างมันจะเข้า
เออเขาแล่น
เออ
เกียร์
แบบ
เออนั่นแหละคาดมันแน่นอนบ่จะว่า
อยู่โคราชอะบุ้ย
อันนี้ให้ปากกาเอานอนใส่สักอันหนึ่งมันรู้ตัวหนึ่ง
จวดแล่นจวด
หัวมันบ่ที่ใดอีบ่ล่ะ
หวยบ่ได้ยังไงเข้าเครื่องออกเป็นบ้าวันนี้ดิห้อยถอดเครื่องขอยไปขี่ร่องกับแต่หอยอยู่ว่าแต่อีอยู่ แถวขอกไก่แล้วไปตีไก่
พู้น
ข่อยก็โมโหเลยว่าจะเป็นพยาบาลจะบ่บอกไป
ว่าล่ะบ่ได้เป็นหยังเว้าเล่นแล้วซื่อ
บ่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน เขาเล่นซื่อๆแล้วก็แซวเวียงสั้น
ว่าเอ้ยน้องข่อยตัวเราอ่ะ แนวบ่ไปหากันบ่จักเนาะ
อืม
หากันคนละเที่ย
คนอยู่คนละมัน
เขาได้แน่นอนขาดเนาะ
จากกันแต่น้อยนี่
ได้ด้วย
เขาราคาขายก่อนหมู่
จากกัน
ขายรถ
ฮะ
แต่น้อย
มัดบ่ได้เกี่ยว
ข่อยก็ฮู้แล้วแต่เราอยู่ทางในไปแต่ลูกน้อยๆพุ่นเด้แต่ลูกหอยกับเยี่ยวกันพุ่นเด้
เออ
ข่อยฮู้ว่าเด้
อันนี้มันหูจักกันแต่น้อยที่ละนี่
ตะกี้เขาอยู่พี่ ฮะ
หูจักกันแต่น้อยตั้งแต่เป็นน้อยเออ
โอ้เจ้าแต่น้อยข่อยฮู้จักเป็นบ่าวได้เมียนี่ละ
เออแต่น้อย แต่น้อยนี่หูจักแต่น้อย
ลูกเขาน้อยๆละข่อยฮู้จักกัน
เบิ่งทรง
เอาเบิ่งหน้าตอง
หือ
เขาเกียร์ได้ยังไง
หวยเขาแน่มันตกใส่เครื่องซะก่อนตัว เป็นบ้าสมอ
ขับเป็นบ่น้อ
ใส่เครื่องตัวมันสิเข้าได้
ใส่ใส่เคียงกันมันจังแน่
เออใส่เครื่องที่เข้าเกียร์สมอ
งานบ่เออเอาเคียงกูมาตายจังว่าใส่
เนี่ยเครื่องมาตั้งนี่ยังว่านี่นี่ห้อยแทนเขาถอดออกนี่เห็นอยู่ว่านี่เครื่องมันนี่
เออ
อืม
เขาขี่อยู่นี่เครื่องเห็นเครื่องนี่
สาย คือสายพานมาใส่นี่
เครื่องมันก็หมุนไปนี่มานี่มันก็ติดโดดบาดนี่หมุนค่าเกียร์อยู่เห็นบ่นี่
อืม แน่นอน
เออปลดเกียร์ว่างที่ยังอยู่
เครื่องบ่มีสิบอกกันไป
เคียงมันมีเด้แล้วเขาถอดออกดิ
นี่ขอใส่เบิ่งอยู่
บ่ อั่น เครื่องบ่มีเพิ่นสิบอกกันไปขับ
เดี๋ยว
แต่ว่ามันสิติดบ่ติดบ่ฮู้
นั่นเด้เคียงเลา
อันอันมันหมุนมีเครื่อง
เออ เฮ้ยเขาได้ปลาได้ดงดีพ้นแล้วเจ้า
บ่เหยียบขาดมันสิลงได้
โอ้
ตัดไม่ตัดอะไรเรื่อยไม่เรื่อยอะไร
เอาออกจากข้างมันซะก่อนอยู่นี่เฮา
หึ
ถอยหลัง
แล้วจะออกไปบ่ล่ะ
เอาไว้นี่นะอยู่ถอยหลังอย่างนี้
บ่เอา
ยังเกียร์อยู่นี่
เออ
ก้าเกียร์
จังบ่ได้ยากหรอกเอาถอยเอารถเอาขั้นนั้นไป
มันยางแปรมันยางมันอ่อนมันก็เลยนั่น
ดูแล้วก็ไปทางคุณก็ได้หรอก
ยางมันอ่อน
เขาเกียร์ได้อีหลีบ่ล่ะพ่อ
หึ
หมวยบ่ได้ไม่รู้เขาขี่อยู่
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
กำนันผู้ใหญ่ป่านี่เป็นฮอดกำนันบ้าน
โอ้นี่ขาดมัน
เหยียบลงคาดนั่น
อืมมันเป็นขาดสาย
อืม
นี่เอาได้
เอาได้ เอาดูว่า
ยังอยู่ดิ
ยังไงก็
พ่อว่ายังหมุนอยู่นี่
ค่าเกียร์
เมื่อนั้นมันคอยเฮ็ดเขาเลยเหรอ เอาข้ามาสะดุมก่อนหนึ่ง เอาหัว
นั่ง
เกียร์บ่ทันว่าง
เอาเบอร์สิบมาที่เรามาขายฟ้าไว้เฮ็ดให้ เบอร์สิบมีบ่
อืม
เดี๋ยวมา
ก็มีอะไรที่กัน
เดี๋ยวจอดเลยใช่กัน
บ่มี มีแต่หำกับโคย
เออ
<laughs>
นี่บรถคันอันน่ะ
อืมอืม
อ่า
เพราะว่าเอาหรอแม่จะว่าบ่ให้ก็บ่เอา
อ๋อ
ว่าจะไม่ใช้ขั้นนี้
เปลี่ยนกันสิ
เอานี่ก็แม็กก็กันเตือน
เปลี่ยนกันสิล่ะ
แม็ก ตัวนั้นมันเท่เด้อ
เอาก็เปลี่ยนกัน ใส่กันนี่เดี๋ยวก็เปลี่ยนกัน
เออบ่เปลี่ยนเอาเอาโลดบ่เป็นหยัง
ดอกยางมันเหรอ
ไปยกเจ้าของเราก็จะขี่แล่นไป
อืมแล้วคุมหาเกียร์ว่างเลยเด้อ
เออ
มันได้อยู่แล้วตรงนี้
ได้ห้วยบ่ได้ยังไงข่อยร่องมึงอยู่ ข่อยร่องนั่นอันนี้ใส่เขาบ่พอดีว่ามันก็แล่นเห็นอยู่บ่เกียร์ ใส่เครื่องของแล่นหน่อยดิ
ถ้าสิบห้าผมตัวน่ะไม่ใช่ให้
เออ
โอ้ยเพิ่นสิโย้ผู้เดียวโอ้ย
ไอ้มันจึงได้เกี่ยวว่ามันอยู่ไสบาด
เฮ็ดไว้เขาขี่อยู่ ขี่ไม่ได้ขี่ไม่ได้ไม่ยิ่งอ่ะ
ไอ้มาหาเกี่ยวว่างบ่เห็นเด้อ
เฮ็ดไว้เขาขี่เข้าไปในบ้านอยู่ แก๊สอันนี้น้ำมันที่ขวด ทั้งแก๊สทั้งน้ำมันใส่ได้เบิด รถขี่อยู่คู่มืออยู่ดิ
รถคันหนึ่งเหมือนแล้ว
เออนี่รถขี่ตัวกระแทกนั่นจังหวะรถขายของนั่นนี่นามันตัวกระแทกอยู่หั่น
เราไปอีกมันมา
เออ
เราต้องเฮ็ดเทียนกว่าคนดิ
เออ
เออ
ให้เราเฮ็ดอันก่อนข่อยเฮ็ดให้ดอก
แต่บ่วิ่งนี่คือบ่ตกหรอก
เออ
รถพอกันไหม
วิ่งหลายเติบ ขวดน้อยหรือขวดใหญ่แล้ว
โอ้เพราะว่ามันกับว่ามันเพี้ยนบ่เพี้ยนเด้น่ะ มื้อนั้นเขาเบิ่งบ่คัก
ไม่เห็นหรอก
อืม
อัน ตอนนั้นก็ยังมีตา ตัวให้เบิ่งโทรในโทรศัพท์
เอา
ใช่
ให้เบิ่งในโทรศัพท์ตาอันคันแดงๆคือจังตามีตาพอ
ห่วย มันคันนี่ล่ะตามันแตกล่ะ ว่าอีหลีนี่ มันก็ติดอยู่ภายในเครื่องนั่นนี่ตามันหาใส่ๆก็ได้ตัวสปอร์ตบ่ยาก้
ไปแล ว
โอ้เกียร์ได้
อืม
อืม อันนั้นคืออันนั้นคือเป็นตา
ว่าได้เสียเอาขึ้นเองดอกเครื่อง
เออขึ้นเองค่อยเฮ็ดเอา
หลุดแท้
บักโมเลมันก็อยู่ทางผีตัว
แม่นแม่น
บัดทั้งหมุนก็อยู่นี่ตัว
แม่นแม่น
อืม